คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด อายุไม่ถึง18ปีไม่มีผู้ใหญ่ดูด้วย ปิดเลยนะครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะอยู่กับผม 7K กันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กันที่เว็บของ Luckywin45 เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับ PantherMoon ของ Live 22 นะครับผมวันนี้ ทุน 2,000 นะขอเล่นเบ็ดสูงนะครับวันนี้ สูงมากก็ไม่ได้นะมันขึ้น150เลยนะฮะ ทุน 2,000 กับเบ็ด75นะมันไม่ค่อยสมส่วนกันเท่าไหร่นะฮะกดไปเสี่ยวไปนะ รับชมเพื่อความสนุกความสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นหรือว่าทำตามนะอย่าคิดอะไรเกินกว่าคำว่าเกมนะครับผมทุกคนทุกท่านนะ ปัดเรื่อยๆ ปัดทีใจหายทีนะฮะ เบ็ดมันสูงฮะมันไม่เข้ากับทุนนะมันก็ไม่ได้สูงมากหรอกแต่ว่าถ้าเทียบกับทุนแล้วมันสูงนะครับ แต่ผมอยากลองเล่นดู ว่าทุนแค่เนี้ยเบ็ด75รอดป่ะ คือเบ็ด75แบบเนี้ยคือทุนแบบเนี้ยเล่นเบ็ดสูงคือต้องลุ้นแบบ โป้งเดียวแตกไม่ก็เข้าฟรีเร็วนะฮะ แล้วฟรีนั้นก็ต้องแตกด้วยนะ กดทีก็ใจวิวทีนะฮะ ไม่จ่ายเลย โอเคมันก็ยังเลี้ยงอยู่ประมาณนี้นะไม่ต่ำจาก 1,700 2,000 ประมาณนี้นะ โอ้โห เริ่มแล้วเว้ย เริ่มไม่จ่ายแล้ว โอเคยังได้อยู่นะฮะ ลุ้นนะ ผมเสียวแวบเลยเนี่ยกลัวมันหมดเร็วมากเลยอะ อุ๊ยเรียบร้อยฮะไฟออฟค่าย อันนี้ได้เท่าไหร่ ได้มา1,100โอเคสวยอยู่นะฮะ กดธรรมดายังไม่ลงเลยเฮ้ย สวยครับ เย็ดเก้ ได้เฉย ถ้าเข้าฟรีเร็วแล้วคือผมเบ็ด75ไงถ้ามันแตกก็คือบูมนะฮะ ขอสักหน้าเถอะวะ15รอบ โอ้โหนิ่งกริบทุกหน้าเลยวะ สวยครับ บิ๊กวิน เบ็ด75ด้วย5แถวน่าจะคูณเยอะอยู่ฮะ อย่างนี้เราเลิกได้เลยนะถ้ามันแตกขนาดนี้นะ ถ้าเป็นคนอื่นผมแนะนำให้เลิกเลยนะฮะ เพราะว่ามันได้กำไรแล้วใช่ไหม แล้วก็ไม่น่าจะจ่ายแล้วน่าจะมาหน้าเดียวนะฮะ <laughs> ดูทรงแล้ว ชัดเจน อีกหน้าว่าว ว่าวสวยครับ <laughs> แม่มันเป็นสเต็ปของเกมนี้จริงๆนะแจกหน้าเดียวในฟรีแล้วก็จบเลย นานๆที่จะมีแจกแบบแตกแบบยับๆในฟิลิปปินส์นะฮะ สำหรับใครหลายๆคนที่เล่นนะถ้าแตกขนาดนี้แล้วเลิกนะฮะ ถอนนะผมแนะนำนะเอ้า สวยครับ เด็ดเค ได้เฉย คือผมกะจะปัดให้มันขึ้น 5,000 แล้วผมจะไปแล้วไง เข้าเฉยนะ ดีครับดี แต่ไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะฮะมันเพิ่งแตกมาตะกี้ น่าจะไม่ลั่นฮะ รอบนี้นะฮะ อุ้ย ไม่มีอะไรเลยอะทุกคนหน้าเนี้ย เหมือนเป็นสเต็ปของเกมนี้ไปแล้วนะฮะถ้าฟิลิปปินส์แตกสักรอบหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือที่เหลือก็อย่าหวังอะไรกับมันอีกเลยนะฮะ แต่ได้มา 1,900 กับ 2,000 อยู่นะฮะสะสมมา แต่มันก็ไม่ได้มีหน้าแตกอะไรหวือหวานะพูดถึงนะฮะ โอเคขึ้น 7,000 เลยว่ะกำไร 5,000 เฉย คือกะจะไปตั้งแต่ขึ้นเลข 5,000 แล้วนะเมื่อกี้ได้มาอีก 2,000 นะฮะโอเคโอเคสวยฮะขึ้นมาเป็น 5,000 นะฮะ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะสวัสดีครับ